สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ Go Around dot com วันนี้พุธ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมวันสุดท้ายของเดือนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของวันแล้วครับ คืนนี้เองมันจะมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายเพดานหนี้รวมถึงตัวเลขการจ้างงานก็เริ่มทยอยวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ทางบริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ ไปดูมุมมองของ วาย แอล จี กันว่าหลังจากราคาทองคำได้ฟื้นตัว มายืนแถว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ขณะที่คืนนี้มีหลายเหตุการณ์ที่น่าติดตามทิศทางราคาทองคำจะไปอย่างไรกันดีนะครับ สวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ตอนนี้ราคา Gold Spot มาอยู่แถว หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถือว่าปลอดภัยยังครับ
เอ่อถามว่าปลอดภัยไหมต้องบอกว่า แนวโน้มหรือมุมมองของตัวราคาทองคำเนี่ยมีมุมมองเชิงลบลดลงแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องมีอีกหลายปัจจัยเลยครับที่ยังคงส่งผลต่อราคาทองคำแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าทองคำจะจะหยุดลงหรือเปล่านะครับ
อืม
เพราะว่าภาพของตัวทองคำถ้าเราดูเป็นรายสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์ติดต่อกันแล้วที่ราคาทองคำปิดตลาดในแดนลบครับ
อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็พอไปไล่ดูระดับสูงสุดระดับต่ำสุดก็มีการลดไฮในรายสัปดาห์ลง
ครับ
ลดโลในรายสัปดาห์ลงสามสัปดาห์ติดต่อกันเลยนะครับ
อืม
สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สี่ครับที่ เปิดทำการมา วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ
ครับ
เราก็ยังเห็นระดับสูงสุดแล้วก็ระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์ยังยังคงลดระดับลงอยู่นะครับแต่เนื่องจากจังหวะที่ทอง
อืม
ล่วงลงมาที่หนึ่งเก้าสามสองครับ
อืม
การดีดตัวกลับของราคาทองคำเด้งได้ค่อนข้างดีครับก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาจากโลเนี่ยมีแกลบความกว้างประมาณ กว่าสามสิบเหรียญนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ด้วยนะครับก็ถือว่า มีแรงซื้อหรือมีการดีดตัวกลับได้สูงกว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากครับ
คือถ้าถ้าเกิดเราเราดูจากเมื่อวานวันสองวันที่ผ่านมาเอง คือการการการดีดกลับนี่คือดีดกลับทางเทคนิคล้วนๆเลยนะครับ เพราะไม่มีข่าวเลยใช่ไหมครับ
เอ่อจะจะเรียกอย่างนั้นก็ก็ ก็ก็ได้นะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เป็นกรอบ channel ของทิศทาง sideway up ในระดับรายเดือนซึ่งเป็นจุดวัดใจเลยที่เรามองว่า
ครับ <laughs> ครับ
ไม่ควรจะหลุดระดับดังกล่าวนะ
อืม
เอ่อประกอบกับเมื่อวานนี้จริงๆมีข่าวเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับตัวปัญหาเพดานหนี้สาธารณะ
อา
ซึ่งเริ่มมีสัญญาณการเจรจากันเอ่อมีความขัดแย้งในส่วนของเงื่อนไข การปรับลดค่าใช้จ่ายลง
อืม
ก็เลยทำให้เริ่มมีทรายหรือมีสัญญาณครับว่าการโหวตขยับเพดานหนี้สาธารณะ ซึ่งคืนนี้เองเนี่ยจะเป็นฝั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ของพรรครีพับลิกันเป็นการโหวตก่อนนะครับ ก็อาจจะเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าล่าสุดเลยมีการออกมาแสดงท่าทีจากทางสสในฝั่งของรีพับลิกันนะครับ
อืม ครับ
มีการออกมาโวยวายหรือพูดในลักษณะที่ว่า
<chuckles>
คุณเควินแมคคาร์ธีเนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นพรรคเดียวกับเขา
อะฮะ
แล้วก็เป็นพรรครีพับลิกัน ไปตกลงอะไรกับคุณไบเดน
อะฮะ
ทำให้รีพับลิกันเนี่ยเสียผลประโยชน์ เสียเปรียบ แล้วก็มีโอกาสที่
อืม
การเลือกตั้งในสมัยถัดไปหรือในครั้งถัดไปเนี่ยเราจะเพลี่ยงพล้ำนะ
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยนำมาสู่ การโหวตในลักษณะของการถอดถอนหรือการปลดคุณเควินแมคคาร์ธี
อืม อย่างงั้นเลยเหรอครับ?
ออกจากตำแหน่งเลยนะครับใช่ครับก็ก็มีมีกระแสข่าวในลักษณะของการต่อต้านออกมาในระดับที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
อือฮึ ๆ
ขณะที่ ตัวแทนในส่วนของทางพรรครีพับลิกันซึ่งจะมีการ
อืม
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในในปีหน้านะครับ
อือฮึ
ก็มีการออกมาแสดงท่าทีหรือมีการส่งสัญญาณในลักษณะที่ว่า ถ้าปล่อยให้การตัดลดงบประมาณน้อยขนาดนี้เนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วสหรัฐเองก็จะเผชิญกับภาวะล้มละลายในอนาคตอยู่ดี
อืม
ซึ่งผู้มีอิทธิพลในพรรครีพับลิกันเนี่ยล้วนแล้วแต่ออกมาแสดงความเห็นขัดแย้งต่อเงื่อนไขของคุณเควินแมคคาร์ธีที่ไปเจรจาเอาไว้นะครับ
ครับ
ก็เลยยังคงทำให้หลายฝ่ายไม่แน่ใจครับว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม การยกมือสนับสนุนให้ผ่านเพดานหนี้สาธารณะไปได้โดยได้ได้อย่างง่ายดายเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับหลายฝ่าย
อื อ ๆ ๆ
เอ่อคาดหวังเอาไว้นะครับแล้วก็อาจจะมีการเจรจาต่อรองในลักษณะของการ ขอปรับลด
อืม
ค่าใช้จ่ายทางฝั่งกระทรวงการคลังลงนะครับซึ่งการยิ่งตัดงบประมาณลงมากเท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นความเสี่ยงที่จะนำพาเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับแล้วก็
อืม อืม
มีการมองต่อไปด้วยนะครับว่าการปรับลดค่าใช้จ่ายทางฝั่งของกระทรวงการคลังเนี่ยยิ่งปรับลดมากๆเศรษฐกิจก็เริ่มมีสัญญาณของการ drop ตัวหรือชะลอตัวลง
ครับ
ถ้าถ้ามีความชัดเจนหรือเกี่ยวกับการปรับลดในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายลงจริงนะครับ
อืม
หลายคนก็มองว่า ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวลงแล้ว ค่าใช้จ่ายกระทรวงการคลังถูกตัดไปแล้วก็เท่ากับเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะเศรษฐกิจก็จะชะลอตัวลงแล้วดังนั้นเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็ไม่มีความจำเป็นแล้วนะที่จะต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ
อืม อือๆๆ อืม อือฮึ
ก็เลยถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นไซน์ตัวหนึ่งนะครับที่ที่ตลาดกำลังจับตาดูอยู่ว่าการปรับลดไอ้ตัวค่าใช้จ่าย เอ่อที่กำลังต่อรองกันอยู่เนี่ยจะมากจะน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
เศรษฐกิจสหรัฐในอนาคต จะ drop ตัวลงเยอะๆหรือเปล่าถ้า drop ตัวลงเยอะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยดังนั้นเนี่ยเฟดก็ไม่สมควรที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะเพราะว่า
อืม อือฮึ
เศรษฐกิจ drop เงินเฟ้อก็ต้องชะลอตัวลงอย่างแน่นอน
ครับ
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ตลาดกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดเหมือนกันครับ
อืม อือฮึ อย่าง อย่างนี้เองการเจรจามันควรจะต้องเกิดขึ้นก่อนโหวตคืนนี้ไหมครับ หรือว่าให้โหวตกันไปก่อนแล้วค่อยเจรจากันตามทีหลัง
<laughs> ครับก็จริงๆเนี่ยเอ่อผมมองอย่างนี้นะครับว่า X date หรือวันที่ทางสหรัฐจะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยเอ่อณตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังสหรัฐประกาศออกมาเป็นวันที่ห้ามิถุนายน
ครับ ห้ามิถุนาครับ อือฮึ
อ่าใช่ครับก็ จะยังไงก็ตามเถอะถ้าเป็นโหวตแล้วไม่ ไม่แล้วเสร็จหรือว่าอาจจะไปแอบเจรจากันแล้วก็ยกมือโหวต
อืม อืม
ให้ผ่านภายในคืนนี้เลยนะครับ
ครับ
ตลาดก็มองว่าไอ้ตัวไส้ในอะครับของไอ้ตัวการปรับลดงบประมาณทางด้านกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่า
อือๆ ๆ ๆ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอรีพับลิกันเห็นรายละเอียดไส้ในทั้งหมดเก้าสิบเก้าหน้านะครับ
อือฮึ
ในการพิจารณาร่างกฎหมายขยับเพดานหนี้เนี่ยออกมาโวยวายกันใหญ่เลยบอกว่าไม่พอใจทำแบบนี้ไม่ได้นะ
<chuckles> ครับๆ อะฮะ
ก็
ๆ
ถ้าถ้ายิ่งยิ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับการตัดลดงบประมาณยิ่งเยอะอะครับตลาดก็จะยิ่งเชื่อว่าเศรษฐกิจก็อาจจะชะลอตัวลงแล้วก็ เอ่อสส รีพับลิกันก็อาจจะพอใจโหวตผ่านแต่ว่าถ้าไม่
อืม
ถ้าไม่มีการแก้อะไรเลยนะครับในร่างในร่างกฎหมายเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่สสรีพับลิกันจะโหวตคว่ำร่างในระยะสั้นแล้วก็กลับไปเจรจากันใหม่ยังพอมีเวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม ครับ ครับอือฮึ
เอ่อที่จะกลับมาให้สภาโหวตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายฝ่ายก็เชื่อนะครับว่าสวของเดโมแครตไม่น่าจะมีปัญหา
อืม ครับอือฮึ
แล้วก็ ถ้าส่งไปเนี่ยยังไงคุณไบเดนก็ต้องรีบลงนามผ่านอยู่แล้วก็น่าจะน่าจะทัน
ก็ผ่านอยู่แล้ว ครับ อืมที่
วันที่
ห้า
วันที่ห้ามิถุนายนครับ
วาย แอล จี ประเมินยังไงครับ จะผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านแล้วทองจะเป็นยังไง ไม่ผ่านแล้วทองจะเป็นยังไงครับ
ครับสำหรับคืนนี้เหรอครับ
อะฮะ
อืมจริงๆเนี่ย วาย แอล จี มองว่าสำหรับคืนนี้มีโอกาสจะผ่านนะครับแต่ว่า
ครับ
เรายังลุ้นว่าตัวร่างกฎหมายที่มีการออกมาในในช่วงก่อนหน้าเนี่ยอาจจะมีการเข้าไปแก้ไขไส้ใน
อ๋อแก้ไข ครับ
หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับลดค่าใช้จ่ายลงเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นการเอาใจรีพับลิกันครับ
อืม ครับ อือฮึ
เพราะว่าถ้าถ้ามีประเด็นดังกล่าวขึ้นมาจริงเนี่ยเรามองว่าปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะน่าจะกลับมาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวทองคำเอาไว้ได้นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าไม่มีการแก้ไขไส้ในเลยก็อาจจะไม่ผ่านแล้วก็อาจจะอาจจะยืดเยื้อออกไป เอ่อกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งครับ
อืม ถ้าผ่านราคาทองคำจะไปยังไงครับ
ครับ ถ้าผ่านนะครับแล้วมีการแก้ในส่วนของเอ่อร่างพิจารณาหรือตลาดตอบรับมองว่าเศรษฐกิจ เอ่อจะชะลอตัวหรือถดถอยลงนะครับเอ่อเราก็มองว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีการแกว่งตัวในในทิศทางที่เอ่อเป็นลักษณะของการไซด์เวย์หรือเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็อาจจะไม่หลุดบริเวณโลเดิมของเมื่อวานนี้ หนึ่งเก้าสามสอง
อืม
นะครับ
อือฮึ
น่าจะเห็นของจังหวะของการพยายามทรงตัวหรือพยายามสร้างฐานและ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันต่อว่า ถ้าผ่านแล้วมีการตัดลดงบประมาณจริง
อืม
บรรดาเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยเขาจะมองอย่างไรต่อต่อการตัดหรือการหันงบประมาณลงนะครับ
อือฮึ
ก็ถ้ามีมุมมองที่กังวลมากๆแล้วไม่อยากจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเราก็มองว่าทองเนี่ยก็อาจจะค่อยๆขยับหรือค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปได้เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ในกรณีของการผ่านแต่ว่า ร่างกฎหมายหรืองบประมาณเนี่ยอาจจะอยู่ใน ระดับเดิมหรืออาจจะไม่ได้สร้างความวิตกกังวลต่อการถดถอยของเศรษฐกิจสหรัฐ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เฟดยังเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะกดดันทองคำให้มีโอกาสปรับฐานหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงต่อได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ
อืม
รายละเอียดแล้วก็ขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ของของนักลงทุนหรือการคาดการณ์ของตลาด
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราดูพฤติกรรมของ ของราคาทองนะครับคุณอนุสรณ์
ครับ
ต้องบอกว่าตลาดรับข่าวและว่า
อืม ๆ
ยังไงก็ตามเนี่ยเดโมแครตกับรีพับลิกันเนี่ยเขาจะต้องผ่านอย่างแน่นอน
แน่นอน ครับ
แต่ว่าเขารอดูรายละเอียดรอดูไส้ในแล้วก็รอดูในส่วนของการตอบรับของตลาดว่าจะวิตกกังวลต่อแนวโน้มการปรับลดงบประมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่ง
อืม อืม ครับ
เราก็ยังมองว่า ภาพของทองคำที่เขาเด้งหรือมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็ก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อหรือแรงกล้าช้อนซื้อในส่วนของตัวทองคำในระดับหนึ่ง
ครับ อืม
ก็ อาจจะ มีลุ้นที่ราคาทองคำอาจจะเปลี่ยนนะครับจากทิศทางไซด์เวย์ดาวที่แกว่งตัวซึมลงเนี่ยมาสาม
ครับ อืม
สามสัปดาห์กว่าๆเกือบสี่สัปดาห์และ
ครับครับ ครับ
อาจจะเปลี่ยนไปเป็นไซด์เวย์หรือการแกว่งตัวออกด้านข้าง
เพื่อรอ
เพื่อเพื่อเอ่อรอดูความชัดเจนหรือว่าเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างเพื่อย่ำฐาน
อืม ครับ
ให้ฐานของราคาแน่นขึ้นแล้วก็อาจจะเห็นจังหวะของการฟื้นตัวกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาก็เป็นได้ครับ
อืม กลยุทธ์วันนี้ยังไงดีครับ แนะนำ
กลยุทธ์วันนี้นะครับเราแนะนำเป็นการเสี่ยงเปิดลองในฝั่งตลาดทีเฟกหรือจะซื้อในฝั่งของตัวฝั่งทองคำแท่งก็ได้นะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ ให้ดู หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ยิ่งย่อน้อยๆนะครับหรือย่อไม่มาก
อืม อืม
เรามองว่าโอกาสที่ทองจะหลุด หนึ่งเก้าสามสอง เนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างน้อยเลยครับ
ครับครับ
ตอนนี้อยู่ หนึ่งเก้า
หกศูนย์ โดยประมาณ
หกศูนย์ ก็ถือว่าการย่อลงมาในระดับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยถือว่าก็ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับก็แต่ว่ายังไงก็ตามอย่ามีโลใหม่ต่ำกว่าหนึ่งเก้าสามสองแล้วกันให้ใช้เป็นจุด
อืม ครับครับ ครับ
stop loss ด้วยนะครับ
อือฮึ
เมื่อราคาปรับตัวขึ้นครับอาจจะดูแนวต้านนะครับในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับว่าทองเนี่ยจะสามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ไหม
อืม
หนึ่งเก้าแปดสี่
อืม
เป็นระดับสูงสุดของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
อย่างที่บอกว่าทองเนี่ยลด ระดับต่ำสุดลดระดับสูงสุดลงเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ทองคำมีไฮใหม่เหนือสัปดาห์ที่ผ่านมาจะทำให้ภาพหรือโมเมนตัมในทางเทคนิคเป็นบวกมากขึ้นซึ่งตอนนี้เองเนี่ยทองที่เด้งกลับขึ้นมาเขา
อืม อืม
breakout กรอบ channel ที่เป็น sideway down ได้นะครับแต่ว่าแค่ยังไม่มี
ครับครับ
high ใหม่เหนือสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้น
อืม
ก็ถ้ามี high ใหม่เหนือสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เนี่ยก็จะทำให้ภาพในรายสัปดาห์เนี่ยกลับไปเป็น sideway up ค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็อาจจะต้องแบ่งขายเพื่อเพื่อเป็นการลดพอร์ตหรือ
อืม ครับ
หาจังหวะเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวลงมาอีกครั้งนึงครับ
ทองไทยครับ ทองไทย
ครับทองไทยต้องบอกว่าวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับ
กนง. ครับ
ก็น่าจะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ
ดอกเบี้ย ครับ อือฮึ
ครับแล้วก็มุมมองดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำให้บาทในช่วงสั้นกลับมาแข็งค่าครับ
ครับ
ก็จะกดทองไทยบ้างเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อเรามองว่าการเมืองในประเทศที่ยัง
อือฮึ ไม่ชัดเจน
เอ่อ เอ่อใช่ครับยังไม่ชัดเจน
ชัดชัดเจนหรือยังครับ ชัดเจนหรือยังครับ
<laughs> ก็มีมีมีการคุยกันนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเลี่ยง
อาๆๆ อื
เอ่อ
ม ๆ
ในส่วนของประเด็นตำแหน่งประธานสภาเอ่อหรือว่าเอ่อเป็นในลักษณะของสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปรอคณะกรรมการกำกับการเลือกตั้งมีการรับรองสสก่อน
ครับ อือฮึ ครับ อืม
เดี๋ยวต้องดูว่าพอรับรองแล้วเนี่ยสสจะมีการย้ายพรรคย้ายขั้วไหม
อืม ๆ อื ม
หรือหรือเกมการเมืองจะพลิกไหมตรงนี้แหละครับเป็นเป็นสิ่งที่ตลาดรอดูก็เลย
ๆครับ อืม
ก็เลยยังคงทำให้ค่าเงินบาทยังไม่ได้แข็งค่ามากเพราะว่าการเมืองก็ก็ไม่ชัดนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ครับเออละ
กรอบเท่าไรครับ เงินบาท
เอ่อถ้าเป็นเงินบาทไทยนะครับเรามองว่ากรอบด้านบนเนี่ย สามสิบสี่จุดแปดเก้า นะครับขึ้นไปชนสองครั้งและแล้วก็ยังไม่ผ่าน
อ๋อครับ อะฮะ ครับ
เอ่อ สามสิบสี่จุดแปดเก้า สามสิบห้า บาทตรงเนี้ยถ้าถ้ายังไม่ผ่านก็อาจจะกลับมาแข็งครับแต่ว่าถ้าเกิด
อืมๆ ครับ หลุดไปได้
แข็ง เอ่อแล้วไม่หลุด สามสิบสี่บาทห้าสิบเอ็ด สามสิบสี่บาทสี่สิบ
อืม
ก็น่าจะเป็นลักษณะของการแข็งค่าในในระดับของการชะลอตัวนะครับหรือเป็นการทรงทรงตัวรักษาระดับเอาไว้
ครับ อืม
ก็อาจจะมีลุ้นที่จะเห็นค่าเงินบาทกลับไปอ่อนอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยก็มองว่าอาจจะเห็นเงินบาทกลับมาแข็งจากจากการประชุมกนง.
อืม อืมครับอือฮึ
ก่อน ครับ
กรอบ กรอบราคาทองคำไทยจะเป็นยังไงครับคุณวรุต
ครับเออเราให้ทองไทยนะครับอยู่ที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
ครับ
ก็จะประมาณเป็นแนวรับใช่ครับประมาณ
นี่คือแนวรับ
gold spot หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสามสอง
ครับ
เป็นโซนเป็นโซน
อืม รับเดิม
เป็นโซนเสี่ยงซื้อใช่ครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็แนวต้านที่อาจจะต้องระมัดระวังหรืออาจจะแบ่งขายเพื่อเล่นสั้นเล่นรอบนะครับก็ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
อืม
เนี่ย gold spot ก็ หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็น high สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นต้านสำคัญที่เป็นตัววัดครับ
อืม โอ้โห นี่คือถ้าเกิด ถ้าเกิด spot ดีดแล้วก็บาทอ่อนนี้ อื้อหือ คงน่าดูนะครับ น่าสนใจทีเดียว
<laughs> ครับ
โอเค ขอบพระคุณครับคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง วาย แอล จี ที่มาร่วมพูดคุยนะครับ อย่างที่คุณวรุตบอกแล้วครับ เรื่องของการขยายเพดานหนี้เป็นเรื่องสำคัญก็จริง แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และทุกอย่างมันก็ต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ เพราะว่ามิฉะนั้นเป็นปัญหาใหญ่แน่เลยครับ ทั้งของอเมริกาแล้วก็อาจจะกระเทือนไปถึงเศรษฐกิจโลกโดยซ้ำกันทองคำเองก็ได้ตอบรับเกี่ยวกับเรื่องของการขยายขยายเพดานหนี้มาระยะหนึ่งแล้ว ถ้าผ่านไปก็อาจจะมีการไซด์เวย์ แต่หลังจากนั้นก็ต้องไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเนื้อหาข้างในตัวเพดานหนี้รอบใหม่นี้เป็นอย่างไร เพราะว่ามันจะส่งผลต่อเรื่องของนโยบายของเฟดด้วยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางโกลานำมาฝากกัน ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้กับทีมงานด้วยนะครับของโกลาวนะครับ มันจะเป็นทาง YouTube ทางเพจหรือทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ